คลิปนี้ผมจะมาย้ำอีกทีเกี่ยวกับในเรื่องของกระป๋องโลหะครับกระป๋องโลหะนะผมยังย้ำย้ำย้ำเข้าไปอีกทีนะว่ายังไงคุณก็ต้องทำการแยกระหว่างกระป๋องเหล็กกับกระป๋องอลูมิเนียมครับเหตุผลนะครับทำไมต้องแยกนะผมย้ำอีกทีนะว่ากระป๋องเหล็กเนี่ยราคาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณนะอันนี้ราคาค้าปลีกนะจะวิ่งอยู่ประมาณกิโลละ2บาทจนถึงที่กิโลละ4บาท5บาท6บาทอันนี้คือเต็มสเปคเลยของตัวกระป๋องเหล็กนะในขณะที่กระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยราคาเนี่ยมันจะวิ่งสตาร์ทกันกลุ่มค้าปลีกเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่50กว่าบาท60กว่าบาทแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะราคาเนี่ยมันต่างกันเป็น10เท่านะครับและวิธีการแยกไอ้2ตัวนี้มันโคตรง่ายเลยขออย่างแรกนะคุณมีในส่วนของแม่เหล็กก่อนนะครับคุณดูดเลยถ้าแม่เหล็กดูดติดกระป๋องเหล็กแน่นอนนะครับแต่ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับกระป๋องอลูมิเนียมแน่นอนนะครับอันนี้เป็นวิธีการแยกที่โคตรง่ายเลยหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแม่เหล็กนะใช้วิธีการลองบีบดูก็ได้เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยมันจะอ่อนให้ตัวได้แบบนี้เลยนะครับในขณะที่กระป๋องเหล็กเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งนะครับมันจะบีบไม่ลงต่อให้เป็นกระป๋องกาแฟที่เป็นกระป๋องเหล็กเนี่ยมันก็ค่อนข้างแข็งกว่ากระป๋องอลูมิเนียมเยอะครับเพราะฉะนั้นนะอย่าลืมนะถ้าใครไม่แยกนะจะตีให้ตายเลยนะครับยังไงคุณก็ต้องทำการแยกระหว่างกระป๋องเหล็กกับกระป๋องอลูมิเนียมครับ